ท่านผู้ชมทุกท่านคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง IRIN Learning ในบ่ายวันจันทร์ที่ 24 พฤษภาคม ดิฉันศิรินทร์ชีพชัยอิสระ ก็มาพบกับทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ก็อยากจะมา ชวนคุยนำเสนอในหัวข้อ Networking เครือข่ายความสัมพันธ์ค่ะ จากครั้งที่แล้วเราได้คุยกันในเรื่องของการให้คำปรึกษาธุรกิจ แล้วก็การสร้างความร่วมมือหรือ collaboration สิ่งที่สำคัญในการทำงานนะคะ ก็คือในเรื่องของ การที่เราสามารถ สร้างความร่วมมือกับคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาพูดต่อในหัวข้อของ networking คำว่า networking เนี่ยค่ะในมันจะมีคำที่คล้ายๆกัน อยู่อีกสองคำก็คือในเรื่องของ connection แล้วก็ partnership ในมุมมองของดิฉันเองนะคะคำว่า networking เนี่ยจะกลางๆ จะเป็นเน้นไปในทางของความสัมพันธ์ในเชิงการทำธุรกิจเครือข่ายความร่วมมือนะคะ ส่วน connection จะ มีความหมายที่บางครั้งอาจจะว่า เป็นความสัมพันธ์ ความ ที่ ส่วนตัวในเรื่องของความหลากหลายนะคะที่มีหลายมิติของความสัมพันธ์ แต่ในส่วนของ ในเรื่องของ partnership ก็คือพัฒนามาจาก connection นะคะพัฒนาขึ้นมาแล้วก็กลายมาเป็นในส่วนของการสร้างความร่วมมือมาเป็น partner กันนะคะ ก็อย่างที่ดิฉันอยากจะนำเสนอให้เห็นก็คือในเรื่องของ หนังสือสองเล่มที่เอามาเนี่ยค่ะ เล่มหนึ่งเนี่ยเป็น เกี่ยวกับการสร้าง Networking เลยนะคะ The 29% Solution เป็นหนังสือที่ดิฉันได้มาจาก ดรนิ่มนวลผิวทองงาม ก็เกิดจาก Connection นะคะ เป็นหนังสือที่ดีมากค่ะ สอนในการสร้าง Networking อย่างครบขั้นตอนเลยค่ะ ในแนวของแนวคิดของฝั่ง ยุโรป หรือว่าฝั่งของในตะวันตกนะคะ ส่วนอีกเล่มหนึ่งนะคะ เป็น Business Model Generation เล่มนี้ได้มาจากโค้ชน้ำใส ค่ะ เนื่องจากดิฉันได้จัดหลักสูตร ในคลาสของ Business Model Canvas ให้กับที่หาดใหญ่เนี่ยค่ะ โค้ชน้ำใสก็เอาหนังสือเล่มนี้มาให้ดิฉันนะคะ เมื่อปี 2017 ผ่านมาหลายปีแล้วนะคะ ก็เป็นงานหนึ่งที่จัดแล้วมีความรู้สึกว่าท้าทายมาก เกือบทำไม่ได้นะคะ แต่ในที่สุดก็ผ่านไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ ก็เป็นของฝากที่น้องเอามาให้เป็นความประทับใจเป็นหนึ่งความทรงจำ อย่างนี้ก็คือเกิดจากการทำงานร่วมกันนะ จากเดิมที่ดิฉันเอง นักเทคนิคการแพทย์นะรูปแรกที่ท่านเห็นไปนะคะ20 กว่าปีที่ สมัยนั้นอายุเพิ่ง 24 25อย่างเงี้ยมาทำงานครั้งแรกก็คือที่โรงพยาบาลสงขลา โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะเป็นห้องแลบไมโคร เป็นนักเทคนิคการแพทย์นะคะเพราะสิ่งที่ทำก็คือห้องแลบอยู่กับเชื้อโรคนะคะอยู่กับการหาในสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และพยายามแปลความว่าเขาคือใคร นะคะแล้วเราจะ รักษาหรือว่าจัดการเขาอย่างไร ก็เป็นช่วงแรกๆของชีวิตนะที่ทำงานพอหลังจากหลุดวงโคจรออกมาจากห้องแลบก็ทำงานหลากหลายมากนะคะหลากหลายมากแล้ว มีโอกาสที่มา ด้วยการกระบวนการคิดที่แบ่งชีวิตออกเป็น4ด้านก็คือมิติของการเงิน สุขภาพ ความสัมพันธ์ แล้วก็องค์ความรู้ เรื่องราวเหล่านี้ทำให้เรา มีโอกาสรู้จักคนมากมาย มีโอกาสที่จะทำงานที่หลากหลายรูปแบบนะคะแล้วมีโอกาสให้ตัวเองเนี่ย สามารถที่จะ ได้รับข้อมูลที่หลากหลายนะคะหลากหลายด้านมาก ก็เลยนำมาสู่หัวข้อที่อยากจะ นำเสนอในวันนี้ก็คือในเรื่องของ Networking นะคะ ถ้า จากการที่ไป เป็นวิทยากรให้กับนักศึกษานะคะหลายสถาบัน มีโอกาสทุกครั้งที่ไปแนะนำก็จะเริ่มต้นด้วยคำถามกับน้องๆนักศึกษาว่า ให้เขาเนี่ยหนึ่งค้นหาข้อดีของตัวเอง อย่างน้อยหนึ่งข้อค่ะว่าเรามีอะไรดี กับอีกหนึ่งข้อก็คือให้ถาม อยากถามอะไรให้เขาถามมาเลยค่ะ ให้กระดาษแผ่นเล็กๆแล้วในคำถามที่น้องๆถามมาเนี่ย หลายหลายคนนะฮะก็มีคำถามว่าจะมีเพื่อนเยอะได้อย่างไร จะคุยกับคนแปลกหน้าได้อย่างไรนะจะกล้าสื่อสารกับคนได้อย่างไร ก็เลยเป็นหัวข้อที่อยากจะมานำเสนอและอยากจะ ให้ข้อแนะนำนะคะว่า ถามว่าทำไม Networking สำคัญนะเนื่องจาก มนุษย์เป็นสัตว์สังคมเราไม่สามารถอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะคะเราต้องทำงานต้องสื่อสารกับคนอื่นนี่การที่จะทำอย่างไงให้เรารู้สึกว่าเราสื่อสารกับคนอื่นแล้วมันเป็นเรื่องง่ายๆเป็นเรื่องสบายๆเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นเป็นเรื่องที่ เราจะได้รู้จักคนใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันเองเนี่ยจะมีแนวคิดนี้ค่ะว่าโชคลาภอยู่คนแปลกหน้า โชคดีที่รู้จักกัน เมื่อเราคิดแบบนี้แล้วสิ่งที่เราจะเริ่มต้นกับตัวเองก็คือหนึ่ง เรารู้จักตัวเองดีพอ นะคะเรารู้ว่าเรามีดีอะไร เราเก่งอะไรเราเชี่ยวชาญเรื่องอะไร ข้อที่สองเรารู้ว่าเราอยากจะคอนเน็กกับใคร เราอยากจะรู้จักใครนะคะเรา ในแต่ละคนที่เรามีโอกาสรู้จักเรามองหาความเก่งของเขาค่ะ หาความสามารถของเขาความแตกต่างที่เขากับเราไม่เหมือนกันเนี่ยค่ะ เนี่ยแล้วก็สามคือความรับผิดชอบ เราเป็นคนที่เชื่อถือน่าเชื่อถือไว้วางใจได้ เมื่อเรา มีองค์ประกอบครบ3อย่างไม่ว่าไปอยู่ตรงไหนนะคะเราสามารถที่จะ สร้าง โอกาสที่จะ เอาคุณค่าของแต่ละคนมาทำงานร่วมกันได้ หนึ่งในการให้คำปรึกษาที่สำคัญที่ดิฉันช่วยผู้ประกอบการไปก็คือการสร้างความร่วมมือ เรารู้ว่าทรัพยากรตรงไหน เรารู้ว่าคนไหนเก่งอะไร แล้วเราสะสมข้อมูลเหล่านี้ค่ะ เอามาแล้วก็มา ใช้ให้กับเหมาะกับแต่ละสถานการณ์นะคะ สร้างพื้นที่ให้คนที่มีศักยภาพหลากหลายเนี่ย ให้เหมาะกับงานที่เขาควรจะลงมือทำก็เลยอยากจะฝากกับ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะคะ คนหนึ่งคนก็เหมือนต้นไม้หนึ่งต้น ต้นไม้ก็ต้องการการเจริญเติบโต ปัจจัยที่ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตก็คือมีดิน มีน้ำ มีแสงแดด ต้นไม้เคลื่อนที่ไม่ได้ค่ะ แต่คนเคลื่อนที่ได้ คนก็ต้องการ การเจริญเติบโต ทางร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ วันนี้เราต้องการอะไรบ้างคะ เรามีเป้าหมาย เรารู้จักตัวเอง เรากำหนดวิธีการเพื่อจะไปสู่เป้าหมายนั้น เราต้องสร้างความร่วมมือ นะคะ ทั้ง Connection ทั้ง Networking ทั้ง Partnership Partnership เนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ใน BMC นะคะ การจะมาเป็น partner กันนั่นหมายความว่าเรามีส่วนร่วม ทำงานร่วมกัน ผลประโยชน์แบ่งปันร่วมกันแล้วค่ะ นั้นเราต้องคัดสรรมาจาก Networking นะ Network ทำได้ง่ายนะคะ เราออกจากบ้านทุกวันเนี่ยเราเจอคนอยู่ตลอดเวลา นะนอกจากนั้นในงานอบรมสัมมนาต่างๆดิฉันมีข้อมูลเยอะมากเลยหลากหลาย แล้วเราจะแยกแยะเป็นหมวดหมู่เลยค่ะว่า ทั้งสินค้าและบริการใครเชี่ยวชาญเรื่องอะไร ใครติดต่อมาที่ดิฉันว่าต้องการความช่วยเหลือ เราสามารถ list ออกมาได้เลยว่าอ๋อถ้าเรื่องนี้ควรจะติดต่อคนนี้ ถ้าเรื่องนี้ต้องควรติดต่อกับองค์กรนี้ ฝึกได้ค่ะ ไม่ยาก เริ่มตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ มองเห็นโอกาสแล้วก็ มองเห็นคุณค่าในคนอื่น ว่าเขามีดีอะไร เขาเก่งอะไร ทุกวันนี้นะคะ แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงหมดเลยค่ะนะเราก็เลยจะต้องพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ ถูกที่ถูกทาง สร้างโอกาสในการเติบโตนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเอง เห็นคุณค่าในคนอื่น เริ่มต้นได้ง่าย ด้วยรอยยิ้มนะคะ ยิ้มให้กันค่ะ แล้วก็มองกันในแง่ดีว่าอ๋อเขามีอะไรดี เรามีอะไร เรากับเขาจะทำงานร่วมกันได้อย่างไรนะคะแล้วก็สร้างประโยชน์ทั้งส่วนรวมและส่วนตนนะคะ ไปพร้อมๆกัน สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ เป็นโอกาส ของ ยุคน่าจะเป็น next normal ค่ะที่ทุกคน เหมือนกับจะต้องมาคิดกว้างขึ้น คิดเป็นระบบมากขึ้น คิดเชื่อมโยงนะคะ คิดในแง่ของภาพใหญ่ได้ แล้วก็มาที่จุดเล็กที่ตัวเรา แล้วก็สร้างแผนงานเพื่อเดินบนเส้นทางของตัวเราเอง นะคะว่าเราอยากจะเป็นอะไร เราต้องคบกับใครนะคะ หลัก การคบคนกัลยาณมิตรนะคะ ต้องเยอะไหมอันนี้ตอบไม่ได้นะว่าต้องมากน้อยขนาดไหน แต่ อย่างน้อยต้องมีคนที่เรา ไว้วางใจคนที่เรารู้สึกว่า เราสามารถสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูล นะแล้วก็เชื่อมโยงพึ่งพากันได้ นะคะ เราฝึกสะสมสร้างไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้น จาก กิจกรรมต่างๆจากงานที่ทำความสัมพันธ์ที่สร้างความร่วมมือสร้างประโยชน์ร่วมกันนะคะจากคนไม่รู้จักเป็นคนรู้จักจนเป็นคนที่ทำงานร่วมกันเป็นคนที่สร้างประโยชน์ร่วมกันนะคะ แล้วก็มี ในเรื่องของการขยาย ความร่วมมือ การหยิบยื่นโอกาสดีๆอย่างเงี้ยให้คนอื่นไปรุ่นต่อรุ่น ก็ทำมาเรื่อยๆนะคะทำมาเรื่อยๆแล้วก็เห็น การเติบโตนะคะเห็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งหลายคนทำได้ดีนะคะจากการที่ สร้างความร่วมมือ ก็เลยอยากจะ หัวใจสำคัญของความสำเร็จในยุคนี้นะสำเร็จให้ไวก็คือ networking เพราะฉะนั้นจากที่ผ่านมาในการให้คำปรึกษาธุรกิจ หรือแนวคิดในการทำงานทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จจะประกอบด้วย3หัวข้อใหญ่ๆก็คือข้อที่1 mindset หรือชุดความคิด โดยเฉพาะคิดแบบผู้ประกอบการนะคะและเรื่องที่2คือเครื่องมือในการทำธุรกิจก็จะแนะนำ BMC Business Model Canvas และเรื่องที่3คือ Networking ถ้าใครเชี่ยวชาญทั้ง3เรื่องมั่นใจเลยค่ะ ท่านจะประสบความสุขความสำเร็จเพราะท่านได้ ใช้ ศักยภาพอย่างเต็มที่แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลา ในหลักคิดในกรอบนี้นะคะก็ สำหรับวันนี้ สิ่งที่ อยากจะให้ข้อมูลนะคะในวันนี้ก็คือในเรื่องของ การเครือข่ายการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์หรือ networking แล้ว ข้อที่ connection เนี่ยสำคัญมากนะคะ มีมากมีน้อยอยู่ที่ตัวเราแต่ขอให้มีคุณภาพนะคะคุณภาพแล้วก็ ค่อยๆค่อยๆพัฒนาค่อยๆเรียนรู้มันมีรายละเอียดเยอะมากเลยค่ะเพราะว่ามันแล้วแต่นิยามของใครไม่เหมือนกันแต่ถ้า การที่ connection แล้วสร้างประโยชน์ร่วมกันสร้างความสุขความเจริญความก้าวหน้า นะคะเป็นสิ่งที่ณตอนนี้เราต้อง ขยายผลนะคะขยายผลขยายความร่วมมือ นะคะถ้าท่านใดสนใจมีข้อมูลอยากจะแบ่งปันหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมดิฉันยินดีนะคะเพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ก็การันตีจากคนใกล้ตัวโดยเฉพาะลูกชาย จะบอกว่าแม่มีดีอยู่2ข้อคือ1ทำกับข้าวอร่อยกับ2มี connection นะคะแล้วก็ เป็นความสุขค่ะเพราะว่า เรามอง connection หรือว่า networking เนี่ยเป็นในเรื่องของการสร้างสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะเป็น ระบบนิเวศของเราที่เราสามารถที่จะดีไซน์ได้นะคะ ก็ ยิ่งคนที่เริ่มต้นก่อร่างสร้างตัวสร้างกิจการ ลองให้ความสำคัญกับด้านนี้และฝึกและพัฒนานะคะ สำหรับวันนี้คงหมดเวลาแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านพบกันในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ